สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มาทำของโปรดเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเดือนที่ผ่านมาสบายดีกันบ้างหรือเปล่าสาลี่เนี่ยก็สบายดีนะ เพียงแต่ว่ายุ่งๆนิดนึงมีหลายวันมากเลยอะที่แบบว่าตื่นมาแล้วแบบอาบน้ำล้างหน้าแล้วก็คือออกจากบ้านไปเลยอะโดยที่แบบว่าไม่ได้ลงสกินแคร์ไม่ได้ลงเครื่องสำอางอะไรเลย มีหลายวันมาก เพราะว่าแบบหนึ่งเหนื่อยแล้วสองแล้วก็แบบขี้เกียจด้วย เอาจริงๆเลยคือไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีเลยนะเนี่ยนะคะ แล้วก็พักหลังเนี่ยเดือนที่ผ่านมาเมื่อสักประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยสาลี่เริ่มมีอาการแบบหนังศีรษะลอกไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่ใช้อยู่ก็เป็นสิ่งเดิมๆที่ใช้กันมาตั้งนานแล้ว เพียงแต่ว่าอยู่ๆก็เกิดอาการหนังศีรษะลอกขึ้นมาซะงั้นเนี่ยเนี่ยพยายามมากเลยที่จะรักษาช่วงนี้ก็แบบพยายามไปหาผลิตภัณฑ์อื่นๆมาที่จะ ทำให้มันลอกน้อยลงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีว่าเป็นยังไงนะ ทีนี้สาลี่อยากจะคุยนิดนึงกับเรื่อง giveaway ที่ผ่านมาที่อันล่าสุดที่สาลี่ให้เพื่อนๆร่วมกิจกรรมร่วมสนุกกัน ที่บอกว่าให้บอกว่าตอนเด็กเนี่ยเก็บเงินซื้ออะไรใช่ไหมคะ อุ้ยแต่ละคนนะเขียนมาน่ารักมากๆเลย อ่านแล้วสาลี่อมยิ้มมาก มันทำให้สาลี่แบบ นึกถึงภาพวัยเด็กเลย เฮ้ยนี่เขาก็เก็บเงินซื้อของเหมือนเราซื้อจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ซื้อตุ๊กตาบาร์บี้ซื้อ มีหลายๆอย่างซื้อหนังสือซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยซื้อเกมที่แบบว่าเฮ้ยมันเหมือนกันมากชีวิตวัยเด็กของเราเหมือนกันมาก แล้วเรารู้สึกแบบทำให้สาลี่รู้สึกผูกพันกับเพื่อนๆมากยิ่งขึ้นเป็นอีกหนึ่งเลเวลอะที่แบบว่า ไม่ใช่แค่มาพูดจาแบบ เรื่องความสวยความงามกันอยู่แค่นี้เราเรารู้จักกันมากขึ้นทำให้รู้สึกดีมากยิ่งขึ้นอะเออก็ขอบคุณนะคะที่แบบทุกๆคนมาร่วมสนุกกัน แล้วก็ประกาศรายชื่อผู้โชคดีไปแล้ว ติดต่อมารับของรางวัลกันเรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็สำหรับ กิจกรรมครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะจัดขึ้นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีหลายๆอย่างที่สาลี่ชื่นชอบ แล้วก็เลือกเอามาให้เป็น giveaway อยากจะให้นะ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันบ้างเกริ่นกันจะเยอะและนะคะ มาเข้าเรื่องในวันนี้วิดีโอวันนี้ก็จะเป็นของโปรดอย่างที่บอกไปแล้วนะ ถึงแม้ว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสาลี่จะมีหลายๆวันที่แบบว่าไม่แต่งหน้าไม่ลงสกินแคร์อะไร แต่ก็มี หลายๆตัวที่สาลี่หยิบใช้แล้วชอบแล้วแบบว่าเออพอนึกถึงเวลาจะแต่งหน้าจะหยิบอันนี้มาใช้เป็นสิ่งแรกๆนะคะ มาพูดกันถึงสิ่งแรกก่อนนะคะ เป็นอายแชโดว์นะคะ เป็น palette ที่สาลี่จับแล้ววางไม่ลงจริงๆนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่คิดว่าเออตัวเองจะต้องแต่งหน้าไป พบปะผู้คนไปสังสรรค์หรือว่าไปอีเวนต์ไป อะไรสำคัญสำคัญสักอย่างหนึ่งเนี่ยสาลี่จะหยิบอันนี้มาใช้ก่อนอันอื่นๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะของ Charlotte Tilbury The Dolce Vita ตัวนี้นะคะ เคยอยู่ในวิดีโอ Favorite ของสาลี่มาแล้ว แต่ว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบรักชอบเขาจริงๆ ถวิลหาเลยอะใช้คำคำนี้เพราะว่าเวลาที่จะแต่งตาเนี่ยก็ ไม่อยากใช้อันอื่นอะคือจะนึกถึงอันนี้เป็นอันดับแรกอะค่ะ มีอยู่ด้วยกันสี่สีนะคะ เดี๋ยวสาลี่จะทำรีวิวอันนี้ออกมาให้ดูนะคะ เป็นรีวิวของ Charlotte Tilbury เครื่องสำอางของ Charlotte Tilbury ทั้งหมดเลย จริงๆอ่ะจะบอกว่าทำไปแล้ว แต่รู้สึกว่าตัวเองพูดเยอะมาก พูดไปประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า ทั้งๆที่ก็มีแค่ลิปสติก blush on eyeshadow แล้วก็ lip liner พูดเยอะมากก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวอัดใหม่ เอาแต่เนื้อๆดีกว่า เอาน้ำออกไปบ้างนะคะ เดี๋ยวอัดใหม่แล้วก็แบบเอาให้สั้นกว่านี้นะคะ จะได้ไม่ดูน่าเบื่อจนเกินไป แต่ว่าอันนี้เนี่ยสาลี่ชอบมากเลย แล้วก็เป็นสีสีที่แบบ ใช้อะเวลาใช้แล้วเราไม่ต้องพยายามอะคือเป็น palette ที่ใช้ง่ายมาก ใช้มาแล้วได้ลุคสวยแต่งได้ไวมากอะค่ะ แต่งปุ๊บแล้วดูสวยเหมือนฉันพยายามมาก มีทักษะมากแต่จริงๆไม่ใช่คือสีมันสวยอยู่แล้ว องค์ประกอบมันสวยอยู่แล้ว ก็ชื่นชอบอันนี้ ถัดมามาพูดถึงลิปสติกกันบ้างนะคะ เป็นสองสีนี้ที่สาลี่หยิบใช้นะคะ ถ้าวันไหนสาลี่อยากได้สี nude nude นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นตัว Bite Matte Cream Lip Crayon ตัวนี้นะคะสาลี่ชอบลิปสติกเนื้อ matte นะ เป็นเนื้อครีมเนื้อ matte เนี่ยจะชอบมากกว่าเนื้อ luster เนื้อ gloss อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันทาแล้วแบบโอเค แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้ลุค gloss ขึ้นมาเราก็แค่ตบ gloss ทับแค่นั้นเอง อันนี้คือสีของ เจ้าตัวนี้ชื่อสีว่า Glace หรือ Glaze นะคะ แล้วแต่แล้วแต่คนจะออกเสียงว่ายังไงนะคะ แล้วก็ใช้ง่าย เป็นหัวดินสอเขาเรียกว่าเป็นหัว crayon คล้ายๆดินสอสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาง่ายเข้ามุมปากง่ายชอบมากๆนะ อันนี้เป็นสิ่งที่สาลี่หยิบใช้ตลอด คืออยากจะบอกว่าแท่งนี้อยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางของสาลี่ตลอดเลย เวลาสาลี่ไปไหนก็จะหยิบมาใช้ด้วย เพียงแต่ว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่าใช้เขาบ่อยมากเป็นพิเศษนะคะ ทีนี้อีกหนึ่งสีถ้าเกิดว่าวันไหนอยากได้สีแซ่บๆสีแบบแจ่มๆนะคะ คือไม่เชิงว่าเป็นสีเซ็กซี่ แต่ว่าเป็นสีที่แบบแซ่บๆสดใสมากกว่านะคะ ก็จะเป็นลิปสติกตัวนี้จาก Clinique นะคะ ชื่อของลิปสติกรุ่นนี้ก็คือ Clinique Pop Lip Color Plus Primer นะคะ สีที่สาลี่ชอบก็จะเป็นสีเบอร์สิบ Punch Pop นะ ชอบมากเลยสีเนี้ย นิดเดียวแล้วมาเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีที่ตรงกับตัวแท่งตัว อย่างนี้ด้วยนะ ก็ชอบแบบเป็นลิปสติกเนื้อบางเบาสีชัดทาง่ายค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นสี nude nude สาลี่ไม่แนะนำนะสำหรับคนที่ริมฝีปากคล้ำเคยพูดไปแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้เนี่ยถ้าใครมีริมฝีปากคล้ำสาลี่แนะนำให้ซื้อสี เนี่ยสีเข้มๆแบบนี้จะดีกว่านะคะ ใครที่มีริมฝีปากชมพูอยู่แล้ว อาจจะลองดูเป็นรุ่น nude nude สี nude nude ก็ได้ เพราะว่าคงจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการกลบสีปากเดิมไม่สนิท แต่ว่าอันนี้เนี่ยสาลี่ชอบมากเลย สีเนี้ยสีเบอร์สิบนะคะ ลองดูค่ะ ใครอยากได้สีนี้นะ แต่ว่าวันนี้สาลี่ไม่ได้ทามา เดี๋ยวสาลี่ขึ้นรูปไว้ให้ว่าทาแล้วเป็นแบบไหน ลุคแบบไหนบนหน้านะคะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับลิปอันสุดท้ายเป็นตัวนี้นะคะ จาก Skin Mate จริงๆแล้วเป็นลิปบาล์มค่ะ แต่ว่าเป็นลิปบาล์มอารมณ์แบบลิปบาล์มเปลี่ยนสีได้นะคะ จาก Skin Mate เขาส่งมาให้สาลี่นานมากแล้วนะ ตัวนี้นะ แล้วสาลี่วันดีคืนดีหยิบมาใช้ คือบอกตรงๆเลยว่าบางทีเนี่ยของที่ส่งมาหลายๆชิ้นเนี่ยสาลี่ไม่ได้แบบแกะใช้ทันที เพราะว่าบางทีของที่มีอยู่มันก็เยอะมากแล้ว จะเปิดมาใช้อัดเข้าไปมันแบบมันดูมากไปอ่ะ เออนะมันใช้ไม่ทันจริงๆ ของบางอย่างเขาให้มาตั้งนานแล้วแต่เพิ่งแกะใช้ก็มีนะคะ คือตอนแรกสาลี่ก็เฮ้ยมันจะดีเหรอลิปบาล์มเปลี่ยนสี ปรากฏว่ามีอยู่คืนนึงรู้สึกว่าผิวแห้งริมฝีปากแห้งนะคะ ก็เลยหยิบอันนี้มาใช้ แล้วพอตื่นเช้ามาแบบริมฝีปากมันยังชุ่มชื้นอยู่พร้อมกับ งงตัวเองอะ่ะ เฮ้ยฉันไปทำอะไรมาวะ ตื่นมาดูกระจกแล้วแบบว่าเฮ้ยปากเป็นสีชมพูระเรื่อ สวย ตื่นมาสวยเลยประมาณนั้นนะคะ ก็เลยแบบอ๋อนึกขึ้นได้ เมื่อคืนใช้เจ้าตัวนี้นะคะ สีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เวลาที่เขาเปลี่ยนสีแล้ว เวลาที่อยู่บนริมฝีปากของซารี่ก็จะสีชัดแดงขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะริมฝีปากของซารี่มันก็มี tint ระเรื่อแดงๆอยู่แล้วนะคะ ก็ ชอบอะเออ มันนุ่มชุ่มชื้น มันเบาสบาย แล้วก็ในวันที่แบบว่า คือไม่อยากทาลิปสติกอะแต่ว่าอยากให้ปากชุ่มชื้น แต่ก็อยากมีสีลิป tint tint ระเรื่อนิดนึงนะสาลี่ก็จะหยิบเจ้าตัวนี้มาใช้นะคะ แล้วก็ถ้าวันไหนใช้ก่อนนอน ตื่นเช้ามาก็จะสวยเลย เพราะว่าตื่นเช้ามาก็ ปากสีชมพูระเรื่อ innocent กันมากนะคะ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่แอบมีตัวช่วยนะคะ ใครสนใจอยากลองแบรนด์แบรนด์นี้นะคะ เดี๋ยวสาลี่ลิงก์ไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างว่าหาซื้อกันยังไง รู้สึกว่าจะหาซื้อได้ที่เว็บไซต์เท่านั้นนะคะ ถามว่าอันนี้มันแตกต่างจากลิปเปลี่ยนสีที่สาลี่เคยใช้ยังไง คือ สาลี่เคยใช้ลิปเปลี่ยนสีตอนเด็กๆแล้วอะเด็กมากเลยอะแล้วรู้สึกว่าตอนนั้นเท่าที่จำได้ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ รู้สึกว่า ยิ่งใช้ไปทำไมยิ่งปากมันยิ่งแห้งนะคะ ใช้ไปแล้วปากมันยิ่งแห้ง แต่ว่าตอนนี้ไม่ พอทาตอนกลางคืน ทั้งคืนเลยทิ้งไว้ทั้งคืนตื่นเช้ามาปากยังดูนุ่มๆอยู่เลยนะคะ มาถึงยาทาเล็บกันบ้าง ยาทาเล็บเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสาลี่อินกับสีนูดมากๆนะคะ จะหยิบสีนูดมาทาบ่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวที่ทาบ่อยมากสุดๆเลยก็จะเป็นตัวนี้ของ Marc Jacobs ตัวนี้นะคะ สีเบอร์นี้คือเบอร์หนึ่งสี่สอง Fluorescent Beige นะคะ เป็นตัวนี้ เป็นสีนูดที่สวยมากนะคะ คือเวลาเห็นแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสีนูดธรรมดา แต่ว่าเวลาที่แบบว่า มันกระทบแสงแดดอะค่ะ มันจะมีแบบ สีคล้ายๆคล้ายๆกับสีมุกอะค่ะ คล้ายๆความเงาของมุกอะเป็นลักษณะแบบนั้นซ่อนอยู่ ถามว่าตอนที่ทาไปเนี่ย มองเห็นหรือเปล่าว่ามันเป็นนูดที่มี มุกเคลือบอยู่ มองแทบไม่เห็นนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่โดนแดดเนี่ย มองแทบไม่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ยาทาเล็บของ Marc Jacobs เนี่ย เอาจริงๆเลยนะ คือ จะบอกว่ามันดีที่สุดก็ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าสาลี่ชอบสีซะมากกว่านะ เคยใช้ยาทาเล็บที่เนื้อดีกว่านี้ ทาง่ายกว่านี้ แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา ห้าร้อย กว่าบาท จริงๆเลยคือชอบสีซะมากกว่านะคะ คือสีมันเป็นนูดกำลังดี ไม่ชมพูจนเกินไป ไม่มอฟจนเกินไป ไม่เบจจนเกินไป อันนี้ชอบมาก แล้วทากันแบบต่อเนื่องเลยอ้อข้อดีของมันอยู่ข้อหนึ่งที่สาลี่เห็นชัดได้ก็คือ มันไม่ค่อยแตก มันไม่กระเทาะเท่าไหร่นะคะ เวลาทาไปนานๆแล้วจะเห็นว่ามันแบบตรงปลายเล็บเนี่ยเออมันจะมีแบบ คล้ายๆกับว่ามันจะหลุดไปบ้าง สีมันจะหลุดไปบ้าง แต่มันไม่ใช่แบบแตกกระเทาะออกมาเลย ค่อนข้างอยู่นาน แต่ว่าแบบ เนื้อก็ ไม่ได้ถึงกระดีมากนะคะ ก็ชอบแค่สีอะชอบสีนูดเท่านั้นนะคะ อีกนูดหนึ่งที่สาลี่หยิบมาทาด้วยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ของ Dior Christian Dior เมื่อตอน Collection Holiday สองปีที่แล้วนะคะ คือสาลี่ชอบยาทาเล็บ High End ราคาแพงๆนิดนึง เพราะว่ามันเก็บได้หลายปี แล้วมันก็เนื้อมันไม่แบบแห้ง เนื้อมันไม่แบบ คือนึกออกไหมบางทีเราเจอสีสวยๆอ่ะ เราก็อยากจะใช้มันนานๆ เก็บไว้หลายๆปี แต่พอซื้อมาสักพักมันแห้งเนี่ยสาลี่แบบเราต้องไปตามหาซื้อสีใหม่ๆ อันนี้คือเรื่องที่แบบ <laughs> มีนะ บางทีชอบสีทาเล็บเนี่ย แล้วพอมันแห้งไปแล้วแบบ เฮ้ย จะไปตามซื้อที่ไหน มันก็ไม่มีแล้ว หาซื้อยาก หาซื้อลำบาก แต่ว่า เออ ไอ้พวกนี้ดีหน่อยที่แบบมันไม่แห้งง่ายนะคะ สีที่สาลี่ชอบทา อันนี้ของ Christian Dior ก็จะเป็นสีสามหนึ่งแปดนะคะ ไม่แน่ใจตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า ลองไปถามที่เคาน์เตอร์ก็ได้นะคะ ส่วนสีที่สาลี่ทาอยู่บนเล็บของตัวเองวันนี้จริงๆแล้วเป็นของ Drugstore ด้วย เดี๋ยวสาลี่เอามาเห่อในพันห้าพาเพลินนะ ว่าเป็นสีอะไรสวยมากชอบมาก ตอนนี้เห่อสีที่ทาอยู่บนเล็บมากเลย เดี๋ยวใครอยากรู้ว่าสีอะไรรอดูที่พันห้าพาเพลินนะคะ มี top coat อันใหม่ที่สาลี่ได้ลองค่ะ เป็น top coat จาก Sally Hansen อีกแล้วนะคะ ตัวโปรดอันเก่าของสาลี่เนี่ยเป็น Sally Hansen Mega Shine นะคะ ทีนี้เขาออกตัวนี้มาเป็น Big Shiny Top Coat สาลี่ก็เลยอยากลองนะคะ พอลองแล้วก็ชอบนะคะ ชอบเหมือนกัน เป็น top coat ที่ให้ความเงาอยู่ทนอยู่นานนะคะ แล้วก็ช่วยให้สีทาเล็บของเราติดทนนานมากยิ่งขึ้นสาลี่ยังไม่แน่ใจว่าชอบอันไหนมากกว่ากันระหว่างไอตัว Mega Shine กับเจ้าตัวนี้นะคะ ยังไม่เคยเปรียบเทียบจริงๆจังๆ แต่ว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ซื้อมาแล้ว แล้วใช้โอเคใช้ดีเลยแหละนะ ตัวสุดท้ายที่เกี่ยวกับเล็บก็จะเป็นอันนี้นะคะ น้ำยาล้างเล็บจาก Boots นะคะสาลี่เคยจำได้ว่าชอบแผ่นล้างเล็บนะคะจาก Boots เหมือนกัน ทีนี้หันไปเจอเจ้าตัวนี้ เป็น Nail Polish Remover with Rosemary Oil ค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ใช้ดีอันเนี้ยใช้แล้วกลิ่น Rosemary อ่ะ มันไม่ฉุนมากจนเกินไปนะคะสาลี่เคยมีปัญหาที่ว่าน้ำยาทาเล็บบางรุ่นเนี่ย บางยี่ห้อเนี่ย กลิ่นน้ำหอมมันฉุนมากจนเกินไปจนทนไม่ไหว แต่อันเนี้ยกลิ่น Rosemary Oil ของเขาเนี่ย ดีไม่ฉุนมากจนเกินไปแล้วก็ใช้แล้วรู้สึกว่าเล็บไม่แห้งเพราะมันมีส่วนผสมของ oil อยู่ด้วยนะคะก็เลยชอบมันหาซื้อได้ตาม drugstore ด้วยแล้วก็ถูก แปดสิบเก้าสิบ บาทนะคะลองดูลองไปหาซื้อมาใช้กันจากบูธนะคะอีกตัวหนึ่งที่สลี่พกติดกระเป๋าเลยในเดือนที่ผ่านมาก็จะเป็นตัวนี้ Resona Shower Clean All Day Freshness นะคะตัวนี้นะเป็นไซส์เล็กไซส์จิ๋วไซส์มินิก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งสลี่รีบจัดออกจากบ้านแล้วนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยลืมลืมทายาปราบเต่านะคะแล้วก็กลัวว่าแบบเออเดี๋ยวช่วงบ่ายๆมันจะเหม็นน่ะสลี่ก็เลยเดินเข้าไปที่เซเว่นแล้วก็ไปเจออันนี้คือเป็นสิ่งที่สลี่ใช้อยู่ประจำอยู่แล้วสำหรับเรโซนาตัวนี้นะคะแต่ว่าอันนี้เป็นไซส์ขนาดพกพาสลี่ก็เลยเออดีใจว่าเจอของที่เราใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะคะก็เลยซื้อมาแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าของตัวเองตลอดเลยแล้วไม่รู้เป็นยังไงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือปกติไม่เคยลืมไม่ค่อยได้ลืมใช้ยาปราบเต่าเท่าไหร่แต่ว่า ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยลืมบ่อยมากแล้วก็คือแบบเออพอลืมแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเออมีตัวนี้อยู่ในกระเป๋าก็หยิบมาทาเลยนะคะเข้าห้องน้ำนะแล้วก็หยิบมาทาไม่ได้ไปยืนทาบนรถเมล์นะก็ คือประหลาดใจตัวเองเหมือนกันอะคือเหมือนจะรู้ว่ามีตัวนี้อยู่ในกระเป๋ามีสำรองอยู่ในเดือนที่ผ่านมาก็เหมือนกับว่าลืมทายาปรับเต่าบ่อยมากนะคะ ก็มีตัวนี้ช่วยชีวิตเอาไว้ก็เลยเอามาพูดกันนิดนึงเผื่อว่าใครอยากหาที่ปราบเต่าที่แบบขนาดไซส์จิ๋วเล็กๆก็ลองไปดูได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น อันนี้สาลี่ซื้อที่ เซเว่น นะแล้วก็ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้สาลี่จะไปต่างจังหวัดก็โชคดีหน่อยได้ไซส์เล็กไซส์ขนาดพกพาพกง่ายไปต่างจังหวัดมาดูเรื่องของผมกันบ้างนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เคยเห็นกันบ้างแล้ว Batiste หรือ Batiste Dry Shampoo นะคะ รุ่นนี้สีนี้เป็นรุ่น original นะแล้วก็สาลี่เคยใช้นานมาแล้วแหละแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาไปลองอย่างอื่นลองยี่ห้ออื่นลองแล้วก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้างชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่ว่าพอกลับมาใช้อันนี้แล้วรู้สึกว่า มันเป๊ะเลยอะคือแบบว่ายี่ห้ออื่นเอาจริงๆนะที่สาลี่เคยใช้อะสาลี่รู้สึกว่าใช้ไปแล้วมันดูดความมันได้ไม่ดีเท่ากับเจ้าตัว Batiste อะค่ะคือใช้ยี่ห้ออื่นไปแล้วรู้สึกว่า พอบ่ายๆเดี๋ยวผมมันก็กลับมามันอีกเหมือนเดิมแต่พอใช้ Batiste แล้วรู้สึกว่ามันดูดความมันระหว่างวันเข้าไปด้วยอ่ะเออคือไม่ใช่แค่ว่าตอนฉีดไปแล้วก็ดูดความมันแค่ตอนที่ฉีดเท่านั้นแต่ว่ามันยังควบคุมความมันบนหนังศีรษะระหว่างวันด้วยอะค่ะก็เออใช้แล้วรู้สึกโอเคมากแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่าสาลี่กลับมาใช้อันนี้แล้วหนังศีรษะลอกนะเพราะว่าหนังศีรษะลอกเนี่ยสาลี่เพิ่งมาเป็นแต่ว่าอันนี้เนี่ยสาลี่กลับมาใช้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่สาลี่เคยใช้ในอดีตแล้วก็ไม่มีปัญหาด้วยเดี๋ยวกำลังจะ หาต้นสายปลายเหตุว่าเอ๊ะทำไมทำไมหนังศีรษะถึงลอกเป็นแผ่นๆเลยอะลอกเยอะมาก ทำยังไงก็ไม่หายกลุ้มๆจริงๆนะคะมาดูสกินแคร์กันสักนิดนึงละกันนะคะสกินแคร์ในเดือนที่ผ่านมาสาลี่ชอบอันนี้มากเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ได้มาตอน Sephora ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Sephora Thailand นะคือแบบ ตอนที่เขาส่ง message มาว่า เอ่อคุณมีสิทธิ์ใช้ ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Sephora Thailand สาลี่แบบ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันรอคอยมาเนิ่นนานนะคะ แล้วก็แบบดีใจมากที่ Sephora เมืองไทยมีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับเขาด้วยนะคะ อันนี้ Marc Jacobs ตัวนี้สาลี่ก็ได้มาตอนลดเหมือนกันสาลี่ได้ของมาไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากเห็น haul ก็ลอง thumb like หรือว่าคอมเมนต์มาบอกกันดูก็ได้นะคะ อันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งคือเป็นสองสิ่งละ วันนี้โชว์ไปสองสิ่งละว่าได้อะไรมาจาก haul บ้าง วันนั้นที่ออกมาเนี่ยไปกับพี่แอมได้มาประมาณ ห้าหกชิ้นมั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นว่าส่วนอื่นๆเป็นอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกละกันนะคะ ทีนี้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น Hollywood California Glam Glow เป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าบรรดาเหล่า YouTube Beauty Guru ที่เมืองนอกทั้งหลายเขา ซูฮกกันเลยว่ามันแบบว่าเป็นมาสก์โคลนที่ดีมากๆนะคะ ตัวนี้ก็คือ Super Mud Cleansing Treatment สาลี่ชอบสาลี่เคยซื้อ ไม่ใช่เคยซื้อสิ เคยได้ไซส์ทดลองมาลองใช้แล้ว แล้วชอบมากเป็นมาสก์โคลนที่แบบชอบมากจริงๆ ชอบมากกว่าหลายๆยี่ห้อด้วย เพราะว่าใช้แล้วผิวไม่แห้งตึง ใช้แล้วผิวหน้ารู้สึกดีสะอาด สดชื่น ใช้แล้วไม่แพ้ที่สำคัญ เพราะว่า มาสก์โคลนหลายๆยี่ห้อเนี่ยสาลี่ใช้แล้วรู้สึก ร้อนแสบหน้าไม่สบายหน้านะคะ อันนี้ใช้แล้วแบบรู้สึกดีมาก มันจะมีกลิ่นเมนทอลหน่อยๆ ใช้แล้วรู้สึกผ่อนคลายด้วยนะคะ ราคาแพงนิดนึง ได้มาที่ประมาณหลังจากลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาท แล้วก็ราคาที่เมืองไทยกับที่เมืองนอกเท่ากัน ไม่ต้องไปฝากซื้อเลย เพราะ เพราะว่าน้ำหนักกระปุกเนี่ยค่อนข้างหนักนะคะ ก็ ซื้อที่เมืองไทยดีกว่า แล้วก็ซื้อตอนช่วงลด ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ใครมี budget อันเนี้ยสาลี่แนะนำ อีกอันนึงที่เกี่ยวกับหน้าเหมือนกัน อันนี้นะคะเป็นของคลินิก ชื่อเต็มๆของเขาคืออะไรอ่ะ คลินิกโซนิกอะไรสักอย่างเดี๋ยวสาลี่ขึ้นไว้ให้นะคะ แต่ว่าเป็นเครื่องล้างหน้าของคลินิก ที่สาลี่ทดลองใช้มาเนิ่นนาน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทางแบรนด์ส่งมาให้สาลี่ใช้นานมากกันนะ สาลี่ก็ทดลองใช้มา สักพักหนึ่ง คือมีความคิดเห็น ที่แบบ หลากหลายมากสำหรับเจ้าตัวนี้ แต่ว่าคือสรุปโดยรวมๆก็คือชอบแหละนะคะ ชอบที่ไม่ชอบอยู่อย่างเดียวคือราคาตั้งไว้ สี่พัน บาท คือสูงไปนิดนึงสำหรับสาลี่ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆมีผิวที่ sensitive มีผิวที่แบบเป็นสิวอักเสบ sensitive อะไรแบบนี้สาลี่แนะนำเจ้าตัวนี้มากกว่า มากกว่า Clear Sonic นะ เพราะว่า Clear Sonic เนี่ยคือภาษาอังกฤษเขาจะมี อยู่สองคำ exfoliating กับ cleansing นะคะ Clear Sonic เนี่ย จะค่อนไปทาง exfoliating ซะมากกว่า คือเป็นการล้างหน้าในลักษณะของการ ขัดหน้าสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ย จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าสำหรับ cleansing จริงๆนะคะ มันก็เลยแบบ ยังไงล่ะ คือเอาจริงๆแล้วถ้าเทียบกันเนี่ยคือมันคนละมันคนละแบบอะคือมันเทียบกันยากนะคะ เพราะมันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกันเป๊ะซะทีเดียวอะเออพูดยากจริงๆว่ะ <laughs> ใครอยากดูรีวิวบอกมาแล้วกันนะคะ แต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยก็คือชอบแหละ มันค่อนข้างจะอ่อนโยนสำหรับคนที่มีผิว sensitive อ่อนโยนเนี่ย ตัวนี้ดีมากนะคะ แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวนี้เขามีหัวเปลี่ยนแล้วนะ แล้วล่าสุดเมื่อเช้าสาลี่ได้อีเมลเนี่ยเขามีเป็นรุ่นสีดำแล้วก็หัวเป็นหัวสีดำสำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะ ถ้าจะให้สาลี่แนะนำเวลาที่ซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของคลินิกเนี่ย หา voucher หรือหาส่วนลดอะไรมามาช่วยจะดีมากนะคะ เพราะว่าถ้าให้สาลี่ซื้อเองนะ หรือว่าตั้งราคาเนี่ยสาลี่จะตั้งไว้ที่ประมาณสัก สามพัน เนี่ย สามพัน ถ้าเกิดเขาตั้งมา สามพัน สาลี่บอกซื้อเลย เออไปซื้อมา สามพัน นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากซื้อในราคา สามพัน สาลี่แนะนำนะ ก็คือรอช่วงลด ช่วงลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือไม่ก็รอช่วง คือใช้ voucher ก็ได้ ใช้แต้มแลกอะไรเงี้ย แต้มบัตรเครดิตแลก voucher แต้มบัตร M Card แต้มบัตร The One Card เงี้ย รอ รอใช้แต้มแลกจะช่วยได้เยอะนะคะ แล้วก็อันนี้สาลี่แนะนำติดอยู่อย่างเดียวอย่างที่บอกราคา สี่พัน สูงไปสักนิดนึงอ่ะ อืม นิดนึงนะคะ สัก สามพัน นี่สาลี่ไฟเขียวเลย ให้ไปซื้อเลยนะ ก็ชื่นชอบเจ้าตัวนี้สำหรับเดือนที่ผ่านมา อ๋อ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตั้งแต่ได้มาเนี่ย ตั้งแต่ที่เขาให้มาเนี่ย ชาร์จไปครั้งเดียวไม่รู้กี่เดือนแล้วอะคือชาร์จไปครั้งเดียวคือ Clarisonic อะชาร์จบ่อยมาก เดี๋ยวก็ชาร์จ เดี๋ยวก็ชาร์จ แต่อันเนี้ยคือแบบ ตั้งนานแล้วอะยังไม่ได้แบบว่า คือแบตเตอรี่มันก็ยังยังอยู่ดีอะเออ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ชอบนะคะ ใครอยากดูรีวิวแบบเต็มๆ คอมเมนต์มา เดี๋ยวทำให้นะ หมดไปแล้วในส่วนของ Beauty Favorite นะคะ ทีนี้มาพูดถึง Random Favorite กันบ้าง ในเดือนที่ผ่านมาสาลี่กลับไปดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ มีซีรีส์หลายๆเรื่องที่สาลี่ซื้อมาแล้วก็ดูครั้งเดียวจบเลยนะคะ แต่ว่ามีบางเรื่องที่สาลี่เอาย้อนกลับมาดูใหม่อีกหนึ่งรอบ อันนี้เนี่ย ย้อนกลับมาดูรอบที่สอง แล้วแบบ คือ คือจะบอกว่าสาลี่กับชาวเนี่ย ถ้าให้เลือกว่า top ไฟว์ ซีรีส์ของแต่ละคนเป็นอะไรเนี่ย สี่อันเนี่ยคือเลือกยากมาก ในบรรดาสี่อันทั้งหมดเนี่ยเลือกยากมาก แต่ว่ามีอยู่หนึ่งอันที่เราสองคนลงความเห็นว่า เป็นสุดยอดซีรีส์ของเรา เป็น เป็นซีรีส์เรื่องที่โปรดที่สุดของเราอ่ะ ก็จะเป็นเรื่องนี้ คือเรื่องชัก เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าครั้งแรกที่สาลี่ดูชักเนี่ย คือสาลี่เห็นที่ตอนนั้นสมัยก่อนที่บ้านติด True True Vision นะคะ เห็นครั้งแรกดูครั้งแรกเนี่ยจำไม่ได้ว่า episode อะไร แต่ว่าไม่ได้เริ่มดูตั้งแต่ตอนแรก ตอนนั้นดูคือรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่เห็นสนุกเลย เป็นหนังแบบคล้ายๆกับแบบเป็นเนิร์ดอะเด็กเนิร์ดเด็กเรียนแล้วก็แบบมีเรื่องสายลับแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ไม่เข้าไม่อิน พอหลังจากนั้นเนี่ยสาลี่ก็ไปเดินเล่นที่ร้านวิดีโอ แล้วเขามีชัก ซีซั่นหนึ่งขายนะคะ ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวลองดูตั้งแต่ซีซั่นแรกซีซั่นที่หนึ่งซิว่าเราจะ get ไหมพอดู episode แรกเท่านั้นอะ episode ที่หนึ่งซีซั่นที่หนึ่งคือแบบติดเลยอะเป็น ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดู ใครยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะสาลี่แนะนำถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบ comedy ตลก ความรัก family ครอบครัว เพื่อน มิตรภาพ อะไรอย่างเงี้ยที่แบบดูแล้ว happy ดูแล้วแบบ ดูแล้วจะรู้สึกว่ารักตัวละครในในซีรีส์เรื่องนี้มากๆอ่ะดูแล้วรู้สึกว่าฉันอยากเป็นเพื่อนกับพวกเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขา เออจริงๆจริงๆอันนี้สาลี่ชอบมากเป็นซีรีส์อันดับหนึ่งของของชาลส์กับสาลี่เลยใครชอบ หนังแนวเนี้ยสายลับสืบสวนมันตลกสนุกดูไม่เครียดเนี่ยเออเออแนะนำให้ไปดูกันนะคะใครที่ยังไม่ได้ลองดูใครที่ดูแล้วสาลี่แนะนำให้ย้อนกลับมาดูใหม่แล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ย <laughs> คือไม่รู้ดิคือดูแล้วรู้สึกแบบฉันรักครอบครัวครอบครัวนี้ฉันรักหนังเรื่องนี้มากอะไรประมาณเนี้ยนะ มาถึงเรื่องของกินกันบ้างนะคะไม่มีมาโชว์แต่ว่ามีบัตรสมาชิกมาให้ดูว่าชอบมากๆจริงๆเดินเข้าเดินออกบ่อยมากทั้งสองร้านเนี้ยนะคะพูดถึงร้านแรกกันก่อนละกันอันนี้เป็นของ Tipco Squeeze นะคะปีก่อนเนี่ยสาลี่ก็ทำบัตรสมาชิกของ Squeeze ไว้นะแต่ว่ามันหมดอายุแล้วก็เลยไปทำใหม่นะคะบัตรหน้าตาบัตรรุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวน้ำที่สาลี่ชอบไปสั่งมากที่สุดเลยก็จะเป็น Banana Fit คือกินบ่อยมากอาทิตย์หนึ่งนี่คือแบบว่า กินหลายวันเลยอะเออจริงๆซื้อทีก็ซื้อสองแก้วกลับบ้านหิ้วกลับบ้านนะคะชอบมากๆสำหรับอันนี้ใครที่ยังไม่เคยไปลองชิม Banana Fit ที่ร้าน Squeeze ก็ลองไปดูมันจะรู้สึกแบบ คือมันจะแบบเหมือนกล้วยปั่นน่ะแหละแต่ว่าเป็นกล้วยปั่นผสมซีเรียลมันก็จะมันๆหวานๆแต่ว่าเราสามารถสั่งให้เขา เอาน้ำหวานออกครึ่งหนึ่งได้นะเวลาสาลี่ไปซื้อสาลี่ก็จะบอกว่าเอานมข้นหวานแค่ครึ่งเดียวนะคะเขาก็โอเคมันก็จะไม่หวานแหลมมันก็จะแบบมันๆออกแนวมันๆซะมากกว่านะคะก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากกินบ่อยมากเลยนะคะอีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้ เป็น ถุงดำๆแบบนี้นะคะใครเป็นสมาชิกอยู่น่าจะรู้นะคะก็เป็นขนมยี่ห้อเคียวโรเอ็นนะถ้าสลี่อ่านไม่ผิด นี่เดี๋ยวสลี่ขึ้นรูปให้ดูว่าหน้าตาขนมมันเป็นยังไงนะคะก็จะเป็นใครที่รักชาเขียวถั่วแดงไอติมชาเขียวไอติมถั่วแดงเนี่ยน่าจะรู้จัก ร้านร้านนี้เป็นอย่างดีแต่ว่ามันเพิ่งมาเปิดที่สาขาเดอะมอลล์บางกะปิใกล้บ้านนะคะก็เลยได้ไปกินบ่อยๆช่วงนี้เป็นสิ่งที่ชอบมาก จบไปแล้วสำหรับของโปรดเดือนที่ผ่านมาสำหรับสาลี่ในเดือนที่ผ่านมาเพื่อนๆมีของโปรดอะไรใหม่ๆ หรือของโปรดอะไรที่กลับไปใช้แล้วก็รักเหมือนเดิม รักใจขัดดิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกสาลี่บ้าง เผื่อว่าสาลี่ยังไม่มียังไม่ได้ไปลองใช้นะคะ ก็จะได้ไปสอดส่องไปลอง test ที่เคาน์เตอร์บ้าง ของพวกนี้ก็เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆสนใจตัวไหนไปลอง test ที่เคาน์เตอร์ก่อน จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่มี สองสามอันที่เพื่อนๆเคยเห็นบ้างแล้วในวิดีโอ favorite ของสาลี่แต่ว่าเดือนที่ผ่านมากลับไปใช้แล้วก็ตกหลุมรักเขาเหมือนเดิมนะคะ มีแค่นี้สำหรับเทปวิดีโอนี้หวังว่าคงจะชอบกันนะคะ วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย